ทำงานสูงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เชือกต้องไว้ใจได้ 100% เชือกโรยตัวมาตรฐานสากล แข็งแกร่ง ทนทาน ปลอดภัยทุกการใช้งาน รับแรงกระชากสูง ทนแรงดึงได้หลายพันกิโล เคลือบกันน้ำ กันเชื้อรา ทน UV ใช้งานกลางแจ้งได้สบาย เส้นใหญ่กระชับมือ โรยตัวไหลลื่น ไม่สะดุด มีมาตรฐาน EN 1891 CE Certified เหมาะสำหรับงานโรยตัว งานซ่อมบำรุง ทำความสะอาดตึกสูง ปีนเขา และกู้ภัย มั่นใจในทุกจังหวะการโรยตัว เพราะชีวิตคุณต้องแขวนไว้กับของที่ดีที่สุด มีทั้งขนาด 10.5 mm 11 mm ยาว 50 เมตร หรือ 100 เมตร สั่งได้ตามความต้องการ พร้อมอุปกรณ์เสริมแบบครบชุด หากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะ